ลุ้นลดดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโครงการพักหนี้เกษตรกรนะฮะล่าสุดนะครับมีข่าวนะครับจากมติชนนะมติชนออนไลน์เนี่ยเขาก็ ยกประเด็นตัวหนึ่งขึ้นมาครับเกี่ยวกับโครงการพักหนี้เกษตรกรครับเขานำไปเทียบเคียงนะครับกับโครงการพักหนี้เกษตรกรเมื่อครั้งปีห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งยุคนั้นเองเนี่ยก็เป็นโครงการพักหนี้เกษตรกรสมัยรัฐบาลรัฐบาลคุณทักษิณนะครับก็ช่วงนั้นเนี่ยมีโครงการว่าถ้าใครนะฮะถ้าใครที่ไม่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับก็จะ ได้ลดดอกเบี้ยลงนะถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปรากฏว่าโครงการนั้นเองเนี่ยนะฮะก็ทำให้คนที่เข้าร่วมโครงการนะครับพักหนี้เกษตรกรเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่ายินดีที่จะไม่เข้าร่วมโครงการนี้ครับยินดีในการที่จะรับนะรับการลดดอกเบี้ยลงมาถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเนี่ยทาง แหล่งข่าวนะครับข้อมูลของ กระทรวงการคลังเองครับก็จะชงเรื่องเข้าไปในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ใครนะครับที่ไม่เข้าร่วมโครงการพักหนี้เกษตรกรนะครับก็อาจจะได้รับนะอาจจะได้รับส่วนลดนะครับดอกเบี้ย ลงมานะครับซึ่งหลายๆคนก็มีความกังวลเรื่องตรงนี้อยู่นะครับ ในส่วนของประเด็นนะครับตรงนี้เรามาลงรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับโครงการพักหนี้เกษตรกรนะครับในเดือนกันยายนนะกระทรวงการคลังครับได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการโครงการพักหนี้ครับ ก็จะมีการเสนอนะครับมีโอกาสนะครับในการ ชงเรื่องเข้าไปว่าใครที่ไม่เข้าร่วมกันเนี่ยจะได้ลดดอกเบี้ยถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความแตกต่างจากโครงการพักหนี้ในอดีตนะครับที่ครอบคลุมเกษตรกรรายย่อยของขนาดกลางและขนาดย่อยที่เป็น เอส เอ็ม อี นะครับโดยมีวัตถุประสงค์หลักในการช่วยลดภาระหนี้และก็ส่งเสริมเรื่องของการเกษตรให้มีอาชีพยาวนานนะครับมาตรการนี้ครับเป็นทางเลือกนะต้องบอกว่าเป็นทางเลือกเพราะใครเข้าข่ายนะครับตอนนี้ก็ล่าสุดนะนะครับตัวเลขก็คือถ้าเป็นหนี้ไม่เกิน สามแสน นะครับนะฮะไม่เกิน สามแสน ก็มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้นะครับส่วนหลังจากนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วเข้าในส่วนของรม.แล้วผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ครับอาจจะเป็นมาตรการทางเลือกนะครับสำหรับสำหรับเกษตรกรครับที่ไม่ต้องการเข้าร่วมโครงการพักหนี้นะครับ มาตรการนี้ครับเป้าหมายในการก็คือในการลดจำนวนคนครับที่จะเข้าร่วมโครงการพักหนี้นะครับแล้วก็เพิ่มความยั่งยืนในเรื่องของการจัดการหนี้สินของเกษตรกรครับและมีมาตรการทางเลือก ที่เปิดโอกาสให้เกษตรกรครับที่มีความสามารถในการจัดการหนี้นะครับคือเราจัดการหนี้เราหาหนี้เราส่งตรงเวลานะครับมีในส่วนของที่ไม่ติดขัดอะไรต่างๆทางรัฐเขาก็อาจจะลดในส่วนของดอกเบี้ยตรงนี้ให้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีเป็นการช่วยเหลือที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ การสนับสนุนทางด้านการเงินในทางกลับกันเนาะนะครับเป็นยังไงนะครับก็คือว่าส่วนคนที่เข้าร่วมโครงการนะคนที่เข้าร่วมโครงการอย่างที่เคยแจ้งไปเนาะนะครับที่เป็นข่าวที่อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ทางธกสเองนะครับนอกจากเราได้รับเรื่องของการ หยุดพักการชำระหนี้แล้วนะครับเราเองก็สามารถเติมเงินเข้าไปใน ส่วนของ การที่เรากู้ก็ได้นะครับหรือถ้าเราไม่ไม่ได้มีศักยภาพในการเติมเงินเข้าไปนะครับทางธกสเองครับเขาก็เปิดโอกาสนะครับให้ทางลูกหนี้นะครับสามารถกู้ยืมเพิ่มได้นะครับกู้ยืมเพิ่มได้ตามศักยภาพในการจ่ายนะครับเพื่อเอาเงินส่วนนี้ครับไปทำการขยายกิจการนะครับเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกิจให้กับภาคของการเกษตรนะครับคาดการณ์นะครับว่าโครงการพักหนี้เกษตรกรนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มนะในส่วนของที่เป็นเกษตรกรรายย่อยสักประมาณสี่ล้านรายนะครับแล้วก็ เอส เอ็ม อี สักประมาณสามล้านรายนะครับ โครงการนี้ครับนี่เป็นแค่การตั้งต้นนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะได้รับการอนุมัติยังไงนะครับโครงการก็จะยื่นเข้าสู่การพินิจพิจารณาของคณะรัฐมนตรีก็คือในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้นะครับความแตกต่างของโครงการนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโครงการนี้ครับมีความแตกต่างจากโครงการพักหนี้ในอดีตครับโดยเปิดโอกาสให้เกษตรกรครับเข้าร่วมโครงการสามารถกู้เพิ่มเติมจากธนาคารได้นะครับเพื่อไม่เป็นการ เพื่อไม่เรื่องของการประกอบอาชีพการเกษตรหยุดชะงักไปนะครับโครงการนี้ครับมุ่งเน้นมอบโอกาสให้แก่เกษตรกรในการจัดการกับหนี้นะครับและสนับสนุนการเงินเพื่อให้เกษตรกรสามารถดำเนินกิจการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนได้ครับโครงการนี้จะมีผลต่อ เกษตรกรเศรษฐกิจในประเทศในอนาคตครับซึ่งอาจจะช่วยสร้างความมั่นคงและก็เสถียรภาพให้กับภาคของเกษตรในยุคที่เศรษฐกิจกำลังเผชิญกับความท้าทายในสถานการณ์ทางเศรษฐกิจระดับโลกและภายในประเทศที่มีความเสถียรและก็มีความยั่งยืนในระยะยาวนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวสำหรับวันนี้นะครับที่อยากจะอัปเดตนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับก็รอลุ้นกันนะครับว่า ในส่วนของเรื่องนี้นะครับจะมีโอกาสผ่านไหมถ้าผ่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับยังไงเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก ผลลัพธ์เป็นไงก็จะมาอัปเดตนะครับทุกท่านนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะแชร์บอกต่อให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับจะได้ทันข่าวธุรกิจเข้าถึงแหล่งเงินทุนทั้งภาคภาครัฐและก็ภาคเอกชนนะครับเรียนรู้วิธีการเรื่องของการทำการตลาดครับมีธุรกิจใหม่ๆอะไรน่าลงทุนนะครับช่องทางในการสร้างรายได้ ให้กับพวกเราก็จะนำมาแชร์แบ่งปันให้ครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ